Yeah. สันดานของมืงเอง ที่ทำให้มึงยืนอยู่คนเดียว สันดานของมืงเอง ไม่ต้องมาทำเป็นเศร้าๆสร้อย มึงมันคือหมาป่าที่ชอบใส่หนังแกะรอวันกูแชร์แล้วมึงจะเงียบมันโดนน้ำแกงราด ไม่ต้องโทษดวงไม่ต้องโทษฟ้าไม่ต้องโทษใครไอ้ที่มึงเป็นอยู่มันคือสันดานของมืงเอง กูนั่งมองมึงนานแล้วไอ้หน้ากากที่มึงสวมข้างนอกดูดีมีสไตล์มีคนรักมีคนห้ามล้อม แต่ข้างในมันเน่ามึงปิดบังกินข้าวไม่มิดทำเป็นผู้ดีมีธรรมะทั้งที่ใจมึงโคตรจะผิดพูดจาวันแท็กมันวัววังดีแต่มีแผนซ้อนทำตัวเป็นเพื่อนรักสุดท้ายก็แค่ตัวร้อน ยิ้มให้กูลับหลังเอาเรื่องกูไปเป่าไอ้ที่มึงโดนวันนี้ไม่ต้องโทษใครมึงสมควร ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ต้องมาทำเป็นเงา ความจริงมันฟ้องว่ามึงมันเป็นแบบนี้มันนานแล้ว สันดานของมืงเอง ที่ทำให้มึงยืนอยู่คนเดียว สันดานของมืงเอง ไม่ต้องมาทำเป็นเศร้าสร้อย มึงมันคือหมาป่าที่ชอบใส่หนังแกะรอวันกูแชร์แล้วมึงจะเงียบเหมือนโดนน้ำแกงราด ไม่ต้องโทษดวงไม่ต้องโทษฟ้าไม่ต้องโทษใครไอ้ที่มึงเป็นอยู่มันคือสันดานของมืงเอง Yeah. มึงได้ไปกี่คนแล้วไอ้คนที่มึงแทงข้างหลังสร้างความเชื่อใจแล้วสุดท้ายก็ทีเพ่พังเรื่องของคนอื่นมึงพูดได้หมดเป็นนักข่าวเรื่องของตัวมึงเองมึงปิดเงียบยิ่งกว่าหลุมศพ วันที่มีปัญหามึงวิ่งหนีหายไป วันที่มีผลประโยชน์มึงคลานเข้ามาให้กูโอ้มึงมันคือหนอนบ่อนไส้ที่คอยกัดกินจากข้างใน วันนี้กูตาสว่างถึงเวลาที่มึงต้องชดใช้ Karma is a real thing. กรรมตามสนองกรรมตามสนองมึงคิดว่าทำแล้วจะรอด มึงคิดผิด yeah. กูไม่สาปแช่งหรอกเพราะความชั่วของมึง มันจะย้อนกลับมาทำร้ายมึงเองไปซะเอ๊ะเอ๊ะสันดานของมืงเอง ที่ทำให้มึงยืนอยู่คนเดียว คนเดียว คนเดียว สันดานของมืงเอง ไม่ต้องมาทำเป็นสาวๆสร้อย มึงมันคือหมาป่าที่ชอบใส่หนังแกะรอวันกูแชร์แล้วมึงจะเงียบมันโดนน้ำแกงราด ไม่ต้องโทษดวงไม่ต้องโทษฟ้าไม่ต้องโทษใคร ที่มึงเป็นอยู่มันคือสันดานของมืงเอง